สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมแฟรอนนะวันนี้ผมอยู่กับใครครับ อยู่กับผู้ใหญ่ครับ
อยู่กับผู้ใดอะครับแล้วแล้วผู้ใดอะครับ
เองครับเขาชื่อว่าใครครับ
ชื่อว่าดาดาบจอนนี่ครับ
ดาบตอนนี้
เอาดีๆครับมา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 วันนี้เราจะมาทำอะไรอะดับ
มา พี พีกันครับ
โอ้ดาบแม่งโคตรแรงเลย เอ
มา พีพี
อ
กันฮะ
โอ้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 เอาอย่างครับ
เอาเลยครับสาม
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมจับเอาไอ้นี่ก่อนนะครับ
ทำไมแป๊บหนึ่งเหรอครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับจะได้เร็วๆขึ้นนะครับโอเคครับหนึ่งสามสองหนึ่งพี่พี่
เออ ทำไมเราตีเองไม่โดน
เอ้ย
เจ็บแบบ
ไม่เจ็บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเดี๋ยวเนี่ยเขาพีพีแบบเขาไม่เดี่ยวเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้าง
เป็นไงเป็นไง ไง
เออ
ไม่สตันเขาเราจะไม่อ้าถ้ายิงโดนอ่ะ ที่จริงเราไม่ตั้งใจยิงนะน่ะ
มามามาเอาเอาละมามามาแป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเรา
มา stun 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 เลย stun
เองคือฮีโร่ของเราเสมอ
stun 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 เดี๋ยวธนูอยู่ไหนธนูธนูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตันเหรอ เจ็บไหมไอ้หนู ไอ้หนูเองผีไม่มีธนูนะโอ้โหธนูแม่งอะไรแม่งโคตรแรงเลยอะไรวะ เรารู้แล้ว
เอ็งกินยาสเต็งปะล่ะ
กินทำไม เฮ้ยธนูมันแรงจังวะโปรเทค โปรเทคกูโอ้ย กูขึ้นไม่ได้เฮ้ยแน่จริงอย่าใช้ธนูดิใช้ดาบประหลาดโหแน่จริงเออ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  รู้แล้วมันใช้ยา
อะไร
damage นี่ว่ะเฮ้ยธนู damage เฮ้ยขี้โกงว่ะเองอ่ะ
โอ้เองดูดาบเองดิ ดาบเองช้ำเน็ตห้าอย่างเดียวได้ปะล่ะ
ไม่ได้ ไฟไฟด้วยไฟแล้วก็
ไฟแต่เราไม่ติดไฟอยู่ในน้ำ
ไฟแล้วก็
อยู่ในน้ำเฮียก็เลยไม่ติดไฟ
ไลออน ไลออน ได้เวลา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 
stun แดด stun แดด stun ตา
โอ้ยโอ้ยค้าง
ขอนิ่งแป๊บเดียว โอ้ยค้างเลย
ค้างเหมือนกัน
ไม่ค้างไม่ได้ค้างไม่ได้ค้างแค่ยุงกัด
โอ้ ย
อะไร
ไฟยิ้มเว้ยอย่ามาสู้ โอ้ใช้ธนู damage เราต้องเล่นแบบนี้แหละ
ไหนดูหน่อยวะ ไหนไหนยืนนิ่งๆเราจะดูว่า damage เท่าไหร่ ยืนนิ่งๆ
damage อะ
ไหนวะ
แป๊บนึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ เองเองลองเองอยู่นิ่งๆนะดาบเราเท่าไหร่ไหนดูดิ
โคตรเลย
อยู่นิ่งนะเองตอนนี้เองอยู่นิ่งๆมาเนี่ย
อะ เอออยู่นิ่งแล้ว
ประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่ลดเลย
ก็เองก่อนนะเอง protection อะไรบ้าง
สี่
แล้วก็
สี่หมดอะ
เราก็ตีหมดนะ อู้อยากลุมเหรอ โอ้ย
ตะลุมบอลปะล่ะตะลุมบอลปะล่ะตะลุมบอลเปล่าตะลุมบอลเปล่าตะลุมบอลเปล่า
โอ้ ยโอ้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 ย
พีพีเก่งนะ
โอ้ fuck you หาบ้านไม่เจอชิบหายแล้ว อยู่นี่เหรอ
แล้วจะพูดคำหยาบทำไม
เออเอาเอาเอา เออเอ
เออ
อจะตายแล้ว
เออเออ
เออเออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ตายตายตายอย่า
ตัว
game mode อย่า game mode ตาย
เราไม่ได้เกมหมดอ่ะเอ้ยไอ้กูเดินเออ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  เดี๋ยว
สันแดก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 อ้า เฮ้ยสันแดกสันแดก
แกต้องแกจงตีตะคลิกไปซะ
เฮ้ยดาบ เฮ้ยเอาดาบมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหละโอ้ย fuck you
ดาบหายเอามาดาว
อ่ะอ่ะ
เอาดาบลงมาจับเด็ดอ่ะ
เออเออ
เอาดาบลงมา
อ่า เดี๋ยว แกจงเอาดาบนี้ไป
ดาบเรา
ดาบเราเราจะยอมรับว่าดาบเราเท่าไหร่ sharpness ห้า fire attack สอง looting
ไม่ต้องพูดหรอก
looting looting สาม knockback สอง
ไม่ต้องพูดไม่พูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลย
เอ้าเอ้า
จะทำไมต้องกีด้วยนะฮะ
อุ้ย
ไม่สตันแดกไม่สตันแดกไม่สตันแดกเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอุ้ย
อ้า จีจี
เอ
จีจีแป๊บหนึ่ง
อตอนนี้ก็
จีจีแป๊บหนึ่งได้ไหมครับโอเคหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเอ้ยหนึ่งต่อศูนย์
เขียว แกต้องโดนทับคิว
อย่า โกงโกง
สาม
โกงอ่ะ เอาดีๆโกงอ่ะ
อิงโอ้ยโอ้ยแหลกกูค้างเลย
ตอนเราตอนเราสู้ในเซิร์ฟนะเราไม่โกงแบบนี้นะ
ขอโทษด้วยเราพูดหลอกครั้ง
คือเราไม่ได้ใช้ texture pack นี้ด้วย เราแพ้ทุกรอบจริงเอาจริง
เฮ้ยเพื่อน texture pack นี้มันมันโหลดจากไอ้นี่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงนะมาต่อกันนะรีบใส่ชุดก่อนเร็ว
ไม่ยอมแล้วชุดเกาะโต เออชุดเกาะโต
ไหนดูชุดก่อนเราดิ เฮ้ย
โอ้โหดูชุดเกาะโตนะ
ไหน
ยอมรับจริงๆยอมรับจริงๆ
แต่ว่าเราใกล้เต็มอยู่นิดนึงอะ แสดงว่าเราเก่งนะเนี่ย เก่งงาสู้แบบเรามั่งเปล่า
โอ้ยวันนี้เรามาสร้างบ้านจริงๆแล้วมามามา
ตันแดก สตันแดกเอ้ยเอาอีกครั้งหนึ่งใครชนะเดี๋ยวเดี๋ยวทานหน้าสร้างบ้านเอาไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่งละ
เอา
สู้บนบก ครั้งนี้เดี๋ยวพวกเราจะสู้บนบกกันนะฮะ
ตรงไหนครับ
กับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แถว แถวบ้านเองไง
เดี๋ยวเราขอเอาธนูก่อนได้ป่ะเองมีธนูมั่งแล้วอะ
ไม่มี
ไม่มีงั้นเหรอ
โอเค
G A M E M O D E เกมโหมด
สันแดกสันแดก โอ้โหเอาธนูทำไมเอาธนูนั้นเนี่ยนะ
เองมีมั่งแล้วเหรอ
เอาลูกธนูมาให้เราด้วย ลูกธนู infinity damage อะ damage สองอะ
เอาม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 า
โอเคเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะเพื่อจะได้แบบเร็วๆสามสองหนึ่ง
ผมจะมีอะไรบอกคุณผมขอโทษคุณด้วย
ขอโทษเลยวะ
ขอโทษคุณด้วยอุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เรายังไม่ได้กินแอปเปิ้ลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ชูเองเลยนะ
โอเค อันนี้อันนี้คือแบบนี่คือแบบ fail นะ
ตูเฟล
fail เลย
ยังไม่ได้กินแอปเปิ้ลทองดูเลย
เมื่อกี้ถึงไม่นับแล้วกันนะโอเคมาหนึ่ง
เออนับก็ได้นับก็ได้ครับผมยอมครับผมยอมคุณครับ
ไม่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 นับไม่นับ สามสอง
เหมียวต่อโกนจะพังแล้วเนี่ย
หนึ่ง
เอ็งลองดูต่อตูดูอ่าดูดูดู
ไหนแป๊บเดียวตัดคลิปก่อนนะฮะโอเคนะซื้อต่อไป
ผมหนึ่งครับ
กินน้ำยาสเต็งนี่วะ
เรากินยา speed สอง
ไม่เนียนนะไม่เนียน
อืม
โอ้โห
fuck you fuck you fuck you โอ้
เอ้ย
fuck โอ้โอ้อ้าวอ้าวเฮ้ยไฟ
เออ
ตีดิ
ธนูเราแรงปะ
คิดว่าจะโคตรจะแรง เองเจ็บปะ
ไม่เจ็บ
อุ้ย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 
ไปเลย
เฮ้ย
ไป
อะไรเนี่ย
ไปไปไปอ้าทำไมแรงจังวะ
เออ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 กินอะไรกู
จิตากิ
เออเออ
เอ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยยอมเลยเอ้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 ย เอ้ย ฟันอยู่
Fuck you
เอ้ย
Fuck you ไอ้ลืมกินแอปเปิลทองไอ้รัก
เออเรียบร้อย
อะไรของเองอะ อะไรของเอง ทำไม
ว่า
What the fuck ของหายไปหมดเลย
เร็วมันอยู่ใต้นี่ที่พี่มาหาเรามา
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ครับ
ว่ายน้ำยากมาก
ตอนนี้นะครับเราก็เสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราก็พอแล้วนะครับ
ไม่พอไม่พอเอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยเอาเหรอชุดตอนนี้ชุดเราไม่เหลือซากอะไรแล้ว
เราไม่เหลือสัก
ต่อตู้พังเลย ดู
เอาแหละตอนนี้เสื้อเราหายไปหมดแล้ว
นู่นไง
ไหน
นี่
เอามาดิ
เอาเอาเสื้อไป
เอามา
เร็ว
เอามาดิตุ๊ด
<laughs> ดูโอ้กอด
เอ็มเป็นตุ๊ดจริง
หมวกผมลืมหายไปไหนครับ
ฮะ
หมวกผมน่าจะพังไปแล้วอ๋อยังไม่ได้พังนี่หว่า
เออธนูผมหายแล้ว
เดี๋ยวผมมาช่วยครับช่วยครับโอ้ยทำไมติดยาพิษนะ
เฮ้ย เราเป็นแสงสว่างเรามองได้นะเนี่ย
เอาก็เองไอ้นี่ไง
ใส่เลือดแพ็ก
ตอนนี้ตอนนี้มันมีอะไรมากไหมครับ
ตอนนี้ธนูธนูผมหายแล้วครับผม
เออมามามาทำฟาร์มได้เลยไหม
เก็บ
ปลูกฟางเต็มเลยไหมฟาง
นี่คือยังไม่ตัดคลิปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องตัดแล้วครับ แม่งมันชิบหายครับ
โอเคครับ
คุณมาเอาลูกดอกธนูครับอ่า
อ่าลูกดอกผม
damage ครับเอาแบบ
ลูกดอกผมนะ
ไม่รู้ damage เท่าไหร่นะครับ
damage สองนะ
ไม่ก็ damage หนึ่งนะ
ถอยไป
ไม่ก็ damage หนึ่ง
อ่า
damage หนึ่งวะ
โอ้ธนูเราหายไปเลย
โอ้ damage สองอยู่กับเรา
โอเคโอเคเอาใหม่ก็ได้
เอาช่างเถอะ
G G G I G I ไหนวะ
W
G I V E
กิฟ
กิฟ กิฟแกต
เองกิฟไม่ได้หรอกกิฟโคตรยากอะ
กิฟแกตเชอร์แล้วก็ธนูใช่ไหมธนูอะไรดี
ธนูอะไรก็ได้แล้วแต่
นะกิฟได้
แล้วแต่เอง
เบาใช่ไหม B O W
B O W
เบา ธนู
บ
เอามาแค่หนึ่งอัน
B
เคได้แล้วได้ธนูมาแล้ว โอเค
นะครับตอนนี้ผู้พันเรา
โอเคนะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ
ยังยังปั๊บปั๊บปั๊บ
ได้มาแค่ pvp เฉยๆโอเคสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย
อย่าลืมกระทืบไลค์ครับบ๊ายบายไปแล้ว